สวัสดี สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ก็นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับ ทุกๆคนครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมกันที่โบสถ์พี่นาคนะครับ ซึ่ง location นี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าโบสถ์ที่เคยถ่ายภาพยนตร์เรื่องพี่นาค 4นะครับนะ เป็นโบสถ์โบราณนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณท้ายวัดนะครับ ซึ่งโบสถ์แห่งนี้น่าจะอายุดูจากทรงแล้วน่าจะมีเป็น100 ปีขึ้นนะครับนะจากทรงเนี่ยน่าจะเป็นทรงออกไปทางมอญนะครับ โบสถ์แห่งนี้นะครับเคยถ่ายทำนะครับ ภาพยนตร์เรื่องพี่นาค 4นะครับ ที่เหมือนกับมีพระมาผูกคอเสียชีวิตอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ ทุกคนดูจากทรงการสร้างนะครับ น่าจะเป็นศิลปะแบบมอญนะครับ ทุกคน แต่โบสถ์มีรอยร้าวแล้วนะครับนะ หลังคาโบสถ์ก็เริ่มทรุดแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูหลังคานะครับ ทุกคน ก็คือยังไม่ได้มีการบูรณะนะครับตรงบริเวณนี้ครับหลังคาด้านบนนี่คือทรุดแล้วนะครับ ทุกคน ลักษณะการสร้างนี่เหมือนคล้ายๆกับศิลปะมอญนะครับ อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักร้อยนะครับ น่าจะ100 200ได้นะครับ ทุกคนนะ โอ้โห ขนาดกลางวันนะทุกคนนะ ค่อนข้างวังเวงนะครับ บริเวณรอบๆนี่เป็นป่าเลยนะครับ ตรงนี้คือเป็นน่าจะเป็นซุ้มประตูนะครับ ทุกคน โอ้โหขนลุกมากทุกคนครับ อันนี้คือเป็นซุ้มประตูทั้ง4ทิศนะทุกคนนะ อันนี้น่าจะเป็นด้านข้างนะครับ บอกได้เลยนะทุกคนว่าขนลุกนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นซุ้มด้านหลังนะครับ ทุกคน มีต้นโพด้วยนะทุกคนนะ โอ้โห เดี๋ยวเราลองลอดซุ้มดู โอ้ย เฮ้ย ขนลุกจริงๆ ทุกคน อันนี้ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำแล้วนะทุกคนนะ อันนี้คือเรามองจากบริเวณต้นโพธิ์ซุ้มด้านหลังโบสถ์นะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าที่วัดจะมีงานศพด้วยนะวันนี้ โอ้ย ขนลุกแปลกๆ ได้ยินเสียงธรณีกรรแสงไหมทุกคน ทุกคนครับ ตรงบริเวณมุมด้านนี้นะครับ จะเป็นซากเรือโบราณนะครับผม แล้วที่วัดวันนี้มีงานศพนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงธรณีกรรแสงไหมครับ ลอยแว่วๆ นะครับนะ อันนี้เป็นซากเรือนะทุกคนนะ โอ้ย ขนลุกมากเลยทุกคนดูสินะครับ เหมือนโบสถ์เหมือนกับเป็นตั้งอยู่ท้ายวัดเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้งานแล้วอะทุกคน ดูนะครับ บริเวณหลังคาหักลงมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับทุกคน ขนลุกมากๆ นะครับ อุ้ย โคตรหลอนเลย ขนาดกลางวันนะครับ แล้วได้ยินเสียงใครหัวเราะก็ไม่รู้ อันนี้นะก็เป็นเหมือนกระทงนะครับ เขาเอามาเซ่นสังเวยอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน กระทงนะครับ ดูสินะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ พาทุกคนมารับชมบรรยากาศกันนะครับ ก็พาทุกคนมารับชมบรรยากาศกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ